สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักเสื้อเกราะรุ่นใหม่นะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จาก สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ มีจำนวนจำกัดครับ อ่า เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Bogie one ครับ อ่า เสื้อเกราะตัวนี้นะครับ ที่รองรับแผ่นได้ทุกขนาดนะครับ เราได้อะไรบ้างกับเสื้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ช่วงจัดโปรนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นช่องนะครับ ช่องก็จะสามารถใส่แม็กปืนหรืออุปกรณ์ต่างๆได้หรือโทรศัพท์ได้นะครับ ด้านข้างกดไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีช่องสามช่องนะครับ ใส่วิทยุสื่อสารหรือแม็กปืนก็ได้นะครับ แล้วด้านข้างนะครับ จะปลดไว้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านหลังนะครับ ปรับขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะครับ ที่ติดตีนตุ๊กแกด้านหลังนะครับ ติดป้ายนะครับ ติดสามารถติดป้ายเล็กป้ายใหญ่ได้นะครับ แล้วก็จะแถมนะตัวรองไหล่ให้ด้วยนะครับ ตัวรองไหล่ให้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็มีเป็นกระเป๋าช่องใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่ใส่กล้องนะครับ ติดกล้องก็ได้หรือวิทยุสื่อสารได้ แล้วก็จะมีตัวไว้สำหรับร้อยวิทยุหรือกล้องก็ได้นะครับ นะครับจะโปรเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เป็นผ้าคอร์ดูล่าพันดีนะครับ นะครับกดไว้นะครับ ก็จะเป็นดึงด้านข้างนะครับ ดึงลักษณะนี้นะครับตัวนี้ก็ดึงด้านข้างออกได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถแกะออกลักษณะนี้ได้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้นะครับนะครับดูที่ผมใส่แล้วกันนะครับ ที่ผมใส่นะให้ดูด้านหลังครับปรับเข้าทรงนะครับ คนตัวเล็กตัวใหญ่สามารถปรับได้นะอันนี้คือช่องด้านข้างนะครับ นะครับ ใครสนใจรีบทักมานะครับ ช้าหมดอดนะครับผม ขอบคุณมากครับ